สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน วันนี้ลุยเดี่ยวเด้อจ้า มาขุดมันนกหรือว่ามันแซงนะเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้หาอยู่หากินในป่าผู้เดียวเด้อ วันนี้ลุยเดี่ยว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายดวนเด้อจ้า มาขุดมันนกเด้อวันนี้ ได้เห็นหัวยายดวนจะให้ดูเด้อ วันนี้เปิดคลิปยาวๆ เลย สับหัวกุดหัวขาดเลยพี่น้อง สับขุดมันนกเด้อจ้า สับใจวาย หลายเลย หาอยู่หากินเด้อจ้า บ่กล้าเว้าดัง ย้านพม่า หัวนี่ใหญ่ใหญ่ ปาด หัวบักใหญ่ คักคักคัก หัวใหญ่ๆ เด้อจ้า หัวใหญ่ๆ เด้อจ้า หัวใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ มีแต่หัว ขาวจั๊วะเลย หัวใหญ่ อุ้ย ตกใจ ใส่บึงกือหมดเลยจ้ะ โอ้ คนมันเด้อกู หัวบักใหญ่อยู่นะ โอ้ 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 หัวนี่ หัวนี่น้อย มาขุดมันหัวนกใหญ่กันติ มีคนจับกล้องเด้อพี่น้อง ป๊าด หัวยังใหญ่ มันนกหรือว่ามันแซงนี่จ้า หัวใหญ่ๆ เด้อ แดดส่องเด้อ หัวอีพ่ออีแม่ขาวอ่องนองเลยอันนี้ แดดก็ร้อนเด้อวันนี้ บ่ค่อยหนาวปานใด เจ็ดสามหัวจิ้มกันอยู่ ขาวจั๊วะเลยจ้า <laughs> ยายดวนได้ก็ โยนสาดโยนเสียไว้เลยจ้า ค่ะ หัวใหญ่หัวโตแท้ๆ ยาวด่ะ ไปถึงไงวะ โอ้ สับใจเลย ป๊าด <laughs> มันนกเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกเอาไว้นี่ หัวยังใหญ่ยังยาว <laughs> มันนกจ้า <laughs> มันนกปลูกเด้อจ้า หัวใหญ่ๆ จน เอาแนวไปปลูกเด้อ มันนกบ้าน หัวจน ดินก็แข็งเลย อันหนึ่งมันนกป่า อันหนึ่งมันนกบ้าน มาเด้อพี่น้องเด้อ หัวใหญ่ๆ นี่มา กูจนเหื่อแตกเหื่อแตน หัวยังใหญ่เด้อจ้า มันนกจ้ะ มันนกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ยายดวนปลูกไว้นี่ หัวยังใหญ่เลย หัวมัน หัวใหญ่ๆ ดู สับ โรยสับ โอ้โห หัวบักไง สับ อุ้ย แต่หัว โอ้ สับเป็นหวาลินซะเนาะ เอ้ย สับจนผ่ากลาง อันนี้ก็สับ ตาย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  หัวกินกินกัน จอบก็ไม่ดี หัวมัน ด้วย สับหัวมัน ฮะ อ๋อถูก หัวใหญ่ๆ ซับจนเป็นวาลิน ตาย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  จะออกยังไงมันสนกันอยู่ สองชั้นสามชั้น โอ้ ตายเลย หัวใหญ่ๆ เด้อจ้า ต้มนี่เปื่อยแน่นนึบเลย หัวนี่ก็ใหญ่หลาย มันนกบ้านเด้อพี่น้อง ปลูกเอาไว้ ต้นสองต้นก็แตกออกได้หลายหัว ว้าโธ่ อ้วน ตะมานคัก ขุดอย่างนี้หมดดอกพอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาแค่นี้ก่อน วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน ลาพี่ลาน้องบ่อนขุดมันนก ปลูกเอาไว้เด้อจ้า อันนี้มันนกปลูกไว้เด้อ อันหนึ่งมันนกป่าจ้ะ หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ มันนกใหญ่เด้อจ้า